ไปต่อเนื่องอีกเป็นร้อยแน่นอนรอบนี้ คูณ3ครับเท่าไหร่ครับโอ้ยคูณ225ครับ สวยครับจ่ายมาอีก 16,000โอ้โหคูณ128ไปแล้วจ่ายมาอีก 10,000 bet แค่60 บาทนะครับซื้อแค่ 6,000 นะจ่ายมาอีก 50,000 what the fuck
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าหมูพาปั่นนะครับวันนี้เราเล่นเกม Muertos นะครับ Muertos Multiplier Megaways นะเกมค่าย PP นะทุกคน ไปครับซื้อที่ 6,000 ครับ พริก3เม็ดเผ็ดๆวันนี้ ได้เท่าไหร่ครับได้6ไปครับต้องเสี่ยงดวงหน่อยละกัน ไม้แรกก็แตกกันนะ จัดไปครับไม้ที่2ต่อครับเอาไม้ไม่ไปวะเนี่ย สงสัยไม่อยากให้เราเล่นนะ ขอ14ไปเลยครับโอ้ย เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ได้6ซื้อไป 12,000 แล้วนะ2 ไม้แล้วนะเนี่ย ไปครับ โอ้ย อย่ามาอยู่ใกล้กันดิกับสีแดงอ่ะโอ้ย ทำไมสุ่มเสี่ยงจังเนาะโอ้ย ยิ่งขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ แบบอยู่ไกลๆกันแบบนี้หน่อยไม่น่ามีปัญหาแล้วนะ โอเคครับ14สบายครับไม่น่าแตกแล้วนะอย่าเอ้ยขนาดบอกว่าอย่าบอกนะจะแตก ไปครับ14หมุน Muertos Multiplier ครับเพิ่มตัวคูณ มาไวอย่างไวครับไวมาอย่างไวเลย อะไรที่คูณ4ครับ โอ้ยจ่ายมาอีก180คูณ5ไปแล้วไปกันต่อครับ คูณ6ไปที่คูณ7แล้วตอนนี้ คูณ8ครับ ยังไหลอยู่ ไม่มีตัวจ่าย วายมาแล้วตัวคูณเรามาแล้วครับ คูณ3ครับ8 3เท่าไหร่24จ่ายมา 7,000 เลยนะ โอเค เมกาครับจ่ายมา 6,000 เมื่อกี้ โอ้ยวายมาอีกแล้วครับวายมาเร็วมาก โอ้ย75ไปเลย วายมาต่อเนื่องอีกเป็นร้อยแน่นอนรอบนี้ คูณ3ครับเท่าไหร่ครับโอ้ยคูณ225ครับ ไม้เดียวอยู่แน่นอนนะครับรอบนี้ 2,700 เหลืออีกเท่าไหร่ครับเหลืออีก7สปินนะ เฮ้ยจ่ายหน่อยเฮ้ยโอเคจ่ายมา 2,000 ครับ โอเคจ่ายมา 2,000 สวยครับจ่ายมาอีก 16,000 โอ้โหคูณ128ไปแล้ว จ่ายมาอีก 10,000 โอ้ มูเอโตสวินครับ 26,000โอ้จ่ายมาอีก 16,000โอ้คูณ230ไปแล้วครับ โอ้จ่ายมาอีก 16,000 55,000แล้วครับ bet แค่60 บาทนะครับซื้อแค่ 6,000 นะ จ่ายมาอีก 50,000 what the fuck โอ้โห จ่ายมาอีก 50,000 เป็นแสน โอ้โหวันนี้ bet แค่60 บาทนะครับซื้อแค่6ซื้อ 7,500 นะ หมูจ่ายอีก 10,000 ครับ โอ้โห 10,000 นะครับ เบ็ดเสร็จวันนี้รับไปครับ 121,797 บาทนะครับ โอ้โหอะไรจะคุ้มขนาดนี้ครับดูเงินหน่อยละกันครับ 160,000ผมซื้อแค่ 6,000 นะผมซื้อไป3ไม้นะ 12,000 ครับกำไร 100,000 โอ้โหอย่างเอา โอ้สำหรับวันนี้น้าหมูขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องน้าหมูด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากเล่นนะครับลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยเด้อเดี๋ยวน้าหมูปักหมุดไว้ให้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม